ผจญเมืองผู้ดีวันที่ 3 แล้วก็อยู่กันที่ Oxford และเราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัย Oxford อยู่พอดี เพราะว่าวันเนี้ยเป็นวันฉลองให้กับเหล่าบัณฑิตที่เรียนจบแล้วนี่เอง ซึ่งญาติของเราก็เป็นหนึ่งในบรรดานั้นก็เลยต้องมาทำการโอเมเดโตะให้เขาซะหน่อย อธิบดีเขาก็จะมาให้กล่าวคำอวยพรแล้วก็ขอให้โชคดีนะตั้งแต่นี้เธอต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในการนำความรู้ไปใช้ในทางที่ถูกต้องประมาณนี้ ชุดคุยของบ้านนู้นก็จะเป็นประมาณแบบนี้แหละ ง่ายๆ และสามารถทำหัวอะไรก็ได้ตามสบาย และ Oxford ก็คือตอนสอบเข้ามันก็เข้ายากยากตอนจบก็จบยากยากก็ขอแสดงความยินดีให้กับญาติของเราแล้วก็กับเราเหล่าบัณฑิตทุกคนเลยที่สามารถจบมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ อากาศตอนนั้นก็คือประมาณ 3 องศาโคตรหนาวมากขนาดใส่ชุดกำมะหยี่ผ้าพันคอแฮร์รี่ ชุดขนเป็ดนึกว่ามันจะอุ่นแล้ว ขอโทษ ไม่อุ่นเลยสักนิด โคตรหนาวชิบหาย หนาวจนปากสั่นคิดดู แต่ว่าอุตส่าห์แต่งตัวสวยขนาดนี้จะอดทนละกัน
เอ๊ะท่านทำมาเยอะ
ก็รู้เลยว่าไปที่ไหนสัตว์ก็รักเราทุกที่ แต่ว่าเธอจะมางับท่านธรรมยกของเราไม่ได้ และดูหน้ายูชิโร่สิคะ เขาจ้องจะเล่นงานคุณ และสิ่งที่ Amazing ที่สุดก็คือ การที่ได้รู้ว่าบ้านของคนที่เขียนเรื่องนาร์เนียอยู่ที่นี่นะจ้า อยู่ข้างๆ Oxford นี่แหละ ดีใจจังที่ได้มาเยือนหน้าบ้านเขา มื้อเที่ยงที่เขาว่าคนมันเยอะมากในร้านอาหารก็เลยมากิน food court กันง่ายๆนี่แหละกับร้านพิซซ่าหนึ่งชิ้นก็ใหญ่ปะละกักมากเลยนะ และนี่ก็เป็นที่พักที่พวกเรามาพักกันอยู่ที่ Oxford ดูสิ เพิ่งได้มาอยู่ห้องใต้หลังคานี่เป็นครั้งแรกเลย แต่สุดท้ายก็ไปเอาอีกห้องหนึงอยู่ดี แล้วพวกเราพักประมาณ 7-8 คนก็คือกำลังดีอยู่เลยนะ ดูดิ ก็จบไปแล้วกับวันที่ 3 เจอกัน episode ที่ 4 เจอกัน